บรรยากาศนะคะ หลังฝนตกที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ก็ช่วงนี้ ชาวไร่นะคะ ก็เริ่ม เอ่อปลูกมันกันแล้วนะคะ ตอนนี้เสียบท่อนมันก็ได้สามวันละ ด้านเลยไปทางนู้นก็จะเป็นไร่อ้อยนะคะ บรรยากาศเช้านะคะ วันที่สองพฤษภาคมนะคะ บรรยากาศสดชื่นมากๆนะคะ หลังจากที่ ฝนตก
ว่าอ้อว่าอ้อว่าอ้อ
ตอนนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ
ว่าอ้อว่าอ้อว่าอ้อ
ฝนก็จะตก ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลย
ลูกสวนยางทำอย่างพ่อเพียงเลี้ยงชีวิต
นะคะ นี่ก็จะในสวน
ที่ขาดให้เลือ
ของเรานะคะ
ปลูกด้วยมองก็มีกินเหลือเฟือ
สวนทุเรียน
ปัญญาเป็นเรือเลขก็เป็นสี
นะคะ ก็หลังจากที่ผ่าน
ทอง
ช่วงหน้าแล้งนะคะ ไม่ค่อยได้มีเวลารดน้ำสักเท่าไหร่นะคะ ก็ใช้ปุ๋ยกิ่งทองใบหยกของเราเนี่ยแหละค่ะ ดูแล ใส่ปุ๋ย แล้วก็แต่น้ำไม่ค่อยได้ลดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางที ออกพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะ เลยไม่ค่อยมีเวลาดูแล แต่ก็ได้ ผลงานที่โอเคเลยนะคะ เรียกว่าทนแล้งได้ดีมากๆเลยนะคะ ทุเรียนปกติทุเรียนนี่ต้องดูแลเหมือน เอ่อเด็กอ่อนเลยนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ปลูกตามสูตรที่เขา บอกไว้นะคะ เพราะเราไม่มีความรู้ก็ปลูกไปตามความคิด แต่ก็รอดนะคะเนี่ย โอเคเลยนะคะ ดูอีก นี่ค่ะ แตกใบใหม่มาเพียบเลย นะคะ หลังจากที่ผ่านความ แล้งมา ช่วงหน้าแล้งมาสองสามเดือนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ ฤดูฝนแล้วนะคะ นี่ค่ะ แตกใบใหม่เพียบเลย นะคะ น้อยหน่าก็งามมากๆนะคะ หลายๆต้นเลยน้อยหน่านะคะ เขียวสดชื่น ให้ดูอีกต้นหนึ่ง นี่นะคะ ส้มโชกุน ติดลูกออกมาเพียบเลยนะคะ ตอนนี้ ค่ะ นี่ค่ะ ลูกนี้ลูกใหญ่มาก ก็ ติดลูกออกมาใหม่เพียบเลยนะคะ แล้วก็ยังมีแตกใบ แตกใบใหม่ออกมาเรื่อยๆนะคะ โอเคมากๆเลย นี่คือผลงานของผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ปุ๋ยแร่ใบหยกนะคะ เป็นแร่ภูเขาไฟใบหยกนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนน้ำกิ่งทองจากบริษัท พี ยู Network ของเรานะคะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะเนี่ยนา นี่ค่ะ หลายๆต้นนะคะ นี่ก็อีกหนึ่งต้นนะคะ ทุเรียน นี่ค่ะ ก็เริ่มมีแตกใบใหม่ออกมานะคะ ก็อีกต้นหนึ่ง อืม โอเค ต้นนี้ อยู่ในร่มก็จะใบสวยกว่าต้นอื่นนิดนึงนะคะ ก็เริ่มมีการแตกใบใหม่ออกมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จากบริษัท พี ยู Network ของเรานะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งทองใบหยกค่ะ เห็นผลชัดเจน ทนแล้งได้ดีมากๆเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลย